Pop a couple pills in the daytime. How'd you get a friend with a headlight? Probably should've fucked on the first night. Now I gotta wait for the green light. I don't wanna wait for no green light. Narcolepsy got me feeling stage fright. Luckily I flirt at the same height.
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวเวฟหนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับ ทรงเชงนะครับผม ดูรอบๆก่อนครับ มาเริ่มจากด้านหน้าก่อนนะครับผม ด้านหน้าก็เป็นเดิมๆครับมีจานแต่งนะครับผม แล้วก็มีล้อบันไซครับ หนึ่งจุดสอง ครับ ยางหน้า สี่สิบห้าทับเก้าสิบ นะครับผม ด้านหน้าโหลดประมาณ สี่ นิ้วนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ มาดูที่ด้านหลังนะครับ ล้อเป็นล้อบันไซเหมือนกันครับ หนึ่งจุดสอง ขนาดยาง ห้าสิบทับเจ็ดสิบห้า นะครับผม โช้คหลังเป็นโช้คพอตนะครับผม อาร์มเป็นอาร์มย่นครับ อาร์มย่นคานเล็กครับผม ฝาดำเจาะนะครับ แล้วก็มีเบาะประกิบนะครับผม ท่อเป็นท่อ ที เอส เค นะครับผม มีขัดสีเครื่องนะครับ มาดูอีกฝั่งนึงครับผม นี่ครับ ขาตั้งเลนนะครับผม มาดูที่เครื่องนะครับผม เครื่องเป็นลูก ห้าสาม นะครับ ห้าสาม ล่างเดิมนะครับผม เรือนเดิมนะครับผม มีกองยาวนะครับ มาฟังเสียงท่อกันครับผม แต่ว่าเบิ้ลไม่ได้นะครับผม อยู่ในชุมชนครับตอนนี้ ฟังเสียงเดินเบาครับ น้ำมันเป็นน้ำมัน อี แปดห้า นะครับผมคันนี้ ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับผม